สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอยู่กับ Minecraft 1 10.5 Alpha นะคะ ก็วันนี้ไม่รู้จะทำอะไรเนาะก็ มาสร้างโลกกันก่อนเลย อันดับแรกอ่ะ อันนี้เลยใช่ไหมอันนี้ ก็ต้องชื่อนะคะ Berry World เดี๋ยว โอเค เมื่อกี้รู้สึกไม่ดีนิดหน่อย Berry World ชอบเบอร์รี่อ่ะ ฮ่าฮ่า World เขียนถูกป่ะน่ะ จำไม่ได้อ่ะ WORLD WORLD เขียนถูกแล้ว <laughs> แต่จำได้ โอ้ สุดยอด ซีดไม่ต้องใส่หรอกเนาะ อันนี้นะคะ ก็อันดับแรก ขอทำอะไรกันดี ก็มาเล่นกรงกันดีกว่า เล่นกรงไว้เนี่ย ไม่ ก็ชอบเล่นนะ สร้างอะไรดี NPC ก่อน ฟัน NPC เล่นกัน NPC มาแล้วเขากดอันนี้ ฆ่ามัน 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 ฆ่าไม่ทัน ไปไหนหรอไอ้วิปริต มีเพิ่มอีกแล้ว มองเพื่อนตัวเองเหรอโดนฆ่าเนี่ย ตีให้ตายให้หมดเลย เพิ่มอีกแล้ว 2 นาที 45เอาอีกชุดนี้ชุดสุดท้ายก็ โอเคพอแล้ว เดี๋ยวเราไปเล่นอย่างอื่นกันต่อ ไปนะ อ่ะ มาดูอย่างต่อไปกันเลย อย่างต่อไปนะคะ เราจะมา ลองเป็น อะไรดี ซอมบี้เดี๋ยวคนนั้น ก็ได้เปรียบนี่เอาวัวเลย วัวเห็ดดีกว่า ชอบเห็ด น้องเห็ด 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 ถ้าในเรื่องจริงนะคะ ใน Minecraft ในคอมนะ วัวเห็ดนะคะ สามารถรีดนมแล้วมันจะออกมาเป็นซุปเห็ดหรือเปล่านะคะจำไม่ได้ ไม่ได้เล่นนานแล้ว ในคอม ส่วนมากก็จะเล่นแค่ในโทรศัพท์นะเกมอะ ตอนนี้คือ ไม่มีอะไรเล่น เพราะไม่มีเพื่อนเล่น <laughs> ก็ประมาณนี้ หาไม่เจอไม่ผลิตแล้ว เรารีดวัวเห็ด เรารีดซุปเห็ดออกจากนมวัวได้นะ แค่นี้เลยนะ ก็ ไปเล่นอย่างอื่นกันเถอะ ชุดสุดท้ายแล้ว โอเค เราก็จะไปเล่นตัวอะไรกันต่อดี ลอง มาเพ้นสีแกะกันดีกว่า โอ้ย คลิปนี้ขอแค่ประมาณ ไม่เกิน10 นาทีเหมือนคราวที่แล้วนะ ก็ มีเสียงการ์ตูนนะเปิดการ์ตูนเล่นอยู่ เปิดการ์ตูนดูย้อมสีแกะวิ่งไล่ย้อมสีน้องแกะกันดีกว่า โอ้ยโอ้ย
บอกแล้วว่าอย่ายุ่งกับห้องฉัน ขยะของตัวเองสินายควรจะเรียกตำรวจเพื่อแตะต้องการ์ตูนของนายไม่ใช่เหรออย่ามายุ่งกับห้องฉันนะ
อ๋อวิ่งไล่เห็นสีน้องแกะ เราก็ใส่สีไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละ โอ้ย โอ้ย อย่าไปกดแบบคลิกแล้วต่อยนะ ไม่งั้นมันจะตีแกะๆนะ อย่างเงี้ย อย่าไปกด เนี่ย มันจะตีแกะๆแล้วมันจะ ไปยากเงี้ย แกะชมพูน่ารัก ตลากกึ่งกิงกึ่งกิง อะไร ไอ้แกบ้า มาให้ยอมซะดีๆ เอ้ย เอาไอ้สันซอน เออ ไม่ทันอ่ะจูลิเปอร์ ชื่อจูลิเปอร์เหรอชื่อจูน จูลี ชอบเรียกจูลิเปอร์ ย้อมสีน้องแกะ ขอแค่นี้แหละขี้เกียจ เดี๋ยวไปทำอย่างอื่นกัน ก็นี่นะคะ แล้วก็มีแกะสีสี วิ่งรอบแล้ว ต่อไปเรามาทำอะไรกันดี ดูกัน ภาคนี้มันมีอะไรบ้าง เราทำอะไรกันดี โอ้ไม่รู้จะทำอะไรนะคะ อ่ะ เดี๋ยวขอไปเล่น ขอไปสร้าง เซิร์ฟ ขอไปสร้างโลกก่อนนะ พอสร้างเสร็จเราจะมาเล่น ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า คลิปหน้าทำอะไรดี เม้นเลย แล้วคลิปหน้าก็วางแผนไปแล้วนี่ว่า เราจะ สร้างเซิร์ฟแล้วมาเล่นนะ อาจจะหายไปชักชะแวบหนึ่งนะ อันนี้ก็หายไปนานแล้วแหละ บ๊ายบาย